ตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ผมโอ้โหรอคอยมานานนะครับ ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าโอ้โหผมรีวิว เจ้าโคมลักษณะนี้เนี่ยมาหลายครั้งแล้วนะครับ มีตั้งแต่ 40 วัตต์ 60 วัตต์ 100 วัตต์ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เรารอคอยเพราะว่ามันมีสี warm แล้วนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่มีแค่สี warm สามารถเปลี่ยนสีได้ถึง 3 สีนะครับ ตัวนี้เนี่ยเข้ามาพร้อมกับรีโมทคอนโทรลนะครับ ตัวนี้ ผมดึงนี้ออกก่อนนะผมจะบอกวิธีเปลี่ยนสีให้ รีโมทเขาเนี่ยนะครับ ก็จะมีปุ่มนี่นะฮะมาเต็มเลยนะครับ วิธีเปลี่ยนสีให้กดปุ่มสีแดงคำว่า auto นะครับ กดปุ๊บมันก็จะกระพริบเปลี่ยนสีให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสี cool white นะครับ ก็เป็นสีที่ผสมผสานระหว่างขาวกับ warm นะครับ กดอีกทีหนึ่ง ดับนะครับ พอเปิดครั้งแรกนี่เขาจะเป็นสีขาวก่อนนะครับ สีขาวไงนะฮะ วัตต์ของรุ่นนี้เนี่ยสว่างมาก100 วัตต์นะครับ แล้วก็กดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นสี warm นะครับ สีออกส้มๆเลยอย่างนี้นะฮะหลายคนอยากจะชอบสี warm กันใช่ไหมฮะ แต่ว่าบางคนนะครับชอบสี cool สี cool white เนี่ยถนอมสายตาดีนะเอาไว้อ่านหนังสือได้ นะฮะตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเมื่อกี้ที่ผมต้องดึงสายออกเพราะว่าถ้าเกิดปุ่ม auto เนี่ยก็คือเขาจะรู้นะครับว่ากลางวันกลางคืนนะครับเพราะถ้าเกิดผมเสียบปุ๊บเนี่ยมันจะดับเลยเพราะมันรู้ว่าตอนนี้เนี่ย มันจะเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยเวลากลางวันอยู่นะฮะ เนี่ยเสียบปุ๊บมันก็ดับลงไปนะครับ ถ้าผมจะหลอกมันผมก็ต้องเอากล่องเนี่ยมาบังมันบอกว่านี่กลางคืนแล้วนะมันก็จะติดขึ้นมา เวลาเราใช้ก็แค่นี้ครับ ตัวนี้เนี่ยเอาไป แผงโซล่าเซลล์ตัวนี้นะครับ ขนาด 6 โวลต์ 8 วัตต์นะครับ ความกว้างก็นี่ประมาณนี้ สัก 25 เซนประมาณนี้นะครับ สูงประมาณสัก 1 ฟุตกว่าๆนะครับ 30 กว่าเซน แผงตัวนี้เนี่ย ไว้ตรงชายคาบ้านนะครับ หรือว่าตากแดดไว้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาให้ขาตั้งมาแล้วนะครับ ปรับองศาเอาเองเลยนะครับ ต้องการตั้งท่าไหน ติดไปเลย หรือว่าจะวางไว้กับพื้นก็วางไว้อย่างนี้ได้นะครับ ติดไว้ได้นะครับ ล็อกตรงนี้เอานะครับ สายเนี่ยเขาให้มา 5 เมตรนะครับ สามารถเอาไป ส่วนตัวนี้เนี่ยโดนน้ำไม่ได้นะ เพื่อนๆต้องเอาไว้ตรง ใต้ชายคาหรือว่าเอาแขวนไว้ในบ้าน เหมาะนะตัวเนี้ย แล้วเวลาถ้าเกิดเรากดปุ่ม auto ไว้เนี่ย ก็คือเวลากลางคืนเนี่ย เมื่อกี้ผมกดปุ่ม auto ไว้แล้วใช่ไหมกลางคืนเนี่ยเขาจะติดขึ้นมาเองเลย อย่างเงี้ย ก็จะติดขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องอยู่บ้าน มันก็เป็นการ หลอกขโมยได้อีกอย่างหนึ่งว่าข้างในมีคนอยู่ใช่ไหมเวลาสว่างมันก็ดับไปเองนะ เวลาสว่างเนี่ยเขาก็จะชาร์จไป ก็ใช้เวลาชาร์จก็ทั้งวันเลยครับ ถ้าเกิดชาร์จตัวนี้เนี่ยก็ชาร์จประมาณสัก10 ชั่วโมงนะครับ ถามว่าต้องโดนแดดจังๆไหมไม่จำเป็นนะครับ ติดตรงชายคาโดนแดดสักครึ่งวันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็อยู่ได้นานแค่ไหน อยู่ได้ถึงประมาณตี 5 6 โมงเช้าประมาณสัก10 กว่าชั่วโมง 12 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ จริงๆก็ขึ้นอยู่กับแดด ถ้าเมฆครึ้มหน่อยวันนั้นไม่มีแดดเลยก็อาจจะอยู่ได้น้อยหน่อยนะครับ อาจจะอยู่ได้สัก8 ชั่วโมง ถ้าเพื่อนๆบอกโอ้ยชาร์จนานๆชาร์จ ไอ้โซล่าเซลล์นานไปไม่ถูกใจก็เขาก็ยังให้สายชาร์จมาอีกนะครับ สามารถเสียบเจ้านี่นะครับ ติดกับ รู USB ได้นะครับก็จะใช้เวลาชาร์จเร็วขึ้นใช้เวลาชาร์จประมาณ4ชั่วโมงก็เต็มนะครับบนหัวจะมีสวิตช์ปิดเปิดด้วยนะครับกรณีที่รีโมทหายก็ปิดเปิดตรงนี้ได้เลย ผมว่า เขาดีอ่ะคือเขาคิดแทนเราหมดแล้วอ่ะรีโมทหายเปิดยังไงปิดยังไงอย่างนี้เลย จบใช่ไหม เวลาสว่างก็ดับนะฮะ น่าใช้นะครับและที่ชอบที่สุดคือเปลี่ยนสีได้ รุ่นนี้นะครับเปลี่ยนสีได้ความสว่างของเขา100 วัตต์นะครับ วัตต์เขาสูงมากตัวนี้ มีจำหน่ายแล้วนะครับก็ทักกันเข้ามาได้นะครับพร้อมส่งอันนี้นะฮะ ไป เปิดไว้ สวยไหม <laughs> รีโมทก็เหมือนเดิมนะครับปรับความสว่างได้นะครับหรี่ได้เร่งได้แล้วก็ตั้งเวลาได้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันไม่ชอบมี ตัวตั้งเวลานะเพราะผมว่ามันไม่ได้ใช้ถูกอ่ะมันมีตั้งเวลา3ชั่วโมง5ชั่วโมง8ชั่วโมงส่วนใหญ่เพื่อนๆใช้ก็เปิดทิ้งใช่ไหมเปิดทิ้งไว้ทั้งคืนเลยให้มันติดทั้งคืนแล้วก็กลางวันดับใช่ไหม แต่ก็ผมคิดว่าก็คงมีคนใช้ครับพวกตั้งเวลา3ชั่วโมง4ชั่วโมง5ชั่วโมงให้ดับ <laughs> เขาถึงทำมาใช่ไหมครับขอบคุณมากนะครับที่ชมรีวิวสั่งกันเข้ามาได้นะครับตัวนี้สวัสดีครับ